เอา มันบ่มีอย่างเป็นความลับเลยดิ บทบาท แก้ไขบทบาทใช่ไหม บอยสิริชัยอยากเป็นแอดมิน มันขึ้นบ่
เข้ามาตรงนี้
สวัสดีค่ะ
เรามาตั้งค่าเพจ
พ่ออะไรไหนๆอ่ะ
ได้ในกลุ่มกุ๊กกุ๊ก แล้วก็มาตรงนี้เขามี การเข้าถึงเพจ ตอนนี้มีเอเย่นมีอภิสิทธิ์มีป๊อปปี้
มีตัว
อันนี้ใครวัฒนา
ไอเจเจไง
อ๋อเอาทำไมเป็นโปรไฟล์ผู้หญิง
ใช่
เจเจนั่นแหละ
เอ้า ก็เป็นรูปนั่น
จง ป๊อปปี้แล้วก็ไอ้จวง
อืม ลบจวงออกมาหน่อยเจง
เออเอาไว้นี่แหละ อืม บัญชีธุรกิจที่มีสิทธิ์การเข้าถึงอ๋อ
เพิ่มใหม่นะดิ
บอส บอสเป็นนั่น บอสเป็นคนที่กรอกบัญชีใช่ไหมคนแรก
ใช่
การเข้าถึง
มีรหัสยังเนาะบาดนี่
เฟซแอนอรดีพระรหัส